ผมเข้าดูเห็นวางในถาดผมถามเลยทุกอย่างเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วราคาเปิดมาผมปิดเลยเพราะเป็นราคาที่เฮ้ย ซื้อได้ แล้วพระแท้ดูง่าย เพราะว่าเซียนพระที่เขามีความรู้อ่ะเขาก็จะคัดสรรพระแท้ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเขาจึงขายถูก คือเขาเนี่ยเดินหาเองในสนามซื้อจากเซียนน่ะเขาซื้อไม่แพง แล้วบางครั้งอ่ะเขาต้องซื้อทุกวัน คุณนึกออกป่ะอย่างเซียนพระเนี่ยบางครั้งเขาต้องการกำไรน้อยๆแต่ได้เงินไปหมุนซื้อบ่อยๆเพราะยิ่งเมื่อไหร่ที่คุณเป็นเซียนในโลกโซเชียลอ่ะคุณต้องมีคนส่งพระมาขายคุณเยอะ ซื้อไม่ขายจะเอางบประมาณจากไหนไปซื้อใหม่อ่ะ แต่เขาอาจจะแบ่งด้วยความที่ว่าผมกับเขาอ่ะสนิทกัน เขาก็เรียกว่าแบ่งทางกัน โอ้ผมก็ไปก็ประมาณสัก ไม่เกิน10 นาทีนะช็อปมาได้เป็นเกือบ10 องค์อ่ะ นะครับเหรียญนะหยดน้ำเล็กเพราะเงินบางคาร39ใครจะสร้างนะเก็บไหมคือผมกำลังจะบอกเลยว่าเทคนิคของการเก็บพระ สำหรับผมนะ ก่อน 2,500 อ่ะ แพง มักแพงและถ้าพระก่อนปี 2500 ยังไม่แพงก็น่าเก็บ เพราะพระเครื่องเนี่ยสิ่งหนึ่งอ่ะที่มันเป็นกลไกของมูลค่าเลยคือความเก่าครับ เห็นป่ะพระเบญจภาคีมีพระใหม่ป่ะ ผงสุพรรณซุ้มกอสมเด็จนางพญามีพระใหม่ไหม ปิดตาเบญจภาคีปูเอี่ยมวัดหนังวัดทองวัดห้วยบาแล่บางไผ่ทายานมีพระใหม่ไหม เหรียญเบญจภาคีพอฉุย นะปูสุกพอกันปูเอี่ยมปูขาวพอคงมีใหม่ไหม แต่คุณไม่รู้ไง คุณคิดว่าเป็นพระแล้วใครเอามาขายก็จะแพงเขาตั้งราคาไปเนี่ย คนดู100 คนน่ะซื้อเขาคนเดียวก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
แนะนำนะไปดูได้นะ เนี่ยไลฟ์ของเซียนนะสาธิตงี้โก้งบ้านโป่งงี้คุณไปดูได้เพราะก็จะมีแต่พระเครื่องที่ เป็นพระเก่าแล้วคุณเห็นไหมว่าพระเก่าอ่ะ พระเก่าที่เขาเล่นกันราคาปกติ ไม่ได้แพงนะ หน้าแขวนกว่าพระที่ไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไรอีก พระสมัยเนี้ยอะไรคุณก็ นะไปหลงไหลกับราคาที่เขายกเมฆขึ้นมา ผมใช้คำนี้เลยทุกวันเนี้ยผมยังบอกไงว่าพระที่อยู่ในบ้านเราอะ เราอะไม่สนใจจะไปสนใจแต่ ไอราคาที่เขาบอกอันนั้นเป็นล้านหรือเปล่าอันนี้หลายแสนหรือเปล่า เป็นงั้นไป นะเป็นอย่างนั้นไปซะอีก นี่เลยนะครับ อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกท่านเลยนะ สั่งงานแป๊บหนึ่ง โอเคเป็นที่เรียบร้อยลุยงานยาวได้เคลียร์เรียบร้อยนะครับเมื่อก่อนพระยังไม่มีมูลค่าควรแสวงหาของพิเศษมาคุ้มครองและส่งไปเสริมหน้าที่การงานเอาสวัสดีทุกท่านเลยผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้เลยนะครับว่า คือจริงๆแล้วเนี่ย นะ พระเครื่องเนี่ยเหมือนปลาที่อยู่ในมหาสมุทรครับ เหมือนปลาที่อยู่ในมหาสมุทร นะครับ เราเนี่ย ถ้าเราออก เรือไป เหมือนเราขับรถออกจากบ้านไป ก็เหมือนไปหาพระ ก็เหมือนเราเนี่ยออกเรือไปในมหาสมุทร คนที่จะไปแสวงหาแต่ปลาทูน่า นะไม่ว่าจะเป็น yellow นี่นะ yellow tuna นี่ นะครับ นี่ไปหาแต่ปลาเก๋า นี่นะหาปลาเก๋าหาทูน่านะ หาปลาแพงๆบางครั้งออกไปไม่เจอ ก็เสียค่าน้ำมันเปล่า แต่ถ้าคนที่รู้จักปลาเยอะ ปลาเก๋าปลากระพงปลาทูน่าปลาดาบ ถูกไหมรู้จักหลายปลา นี่ปลาลิ้นหมาปลาจาระเม็ด พอจับได้มา ก็ได้ของที่มีมูลค่า เหมือนกันแหละพระเครื่องอ่ะ จริงๆแล้วผมที่ผมแนะนำให้ไปดูไลฟ์สดเซียนพระจริงๆที่เป็นเซียนพระจริงๆนะ เนี่ยสาธิตวิเศษโก้งบ้านโป่งหรือในเครือข่ายสันขวานเนี่ย คุณจะเห็นว่ามีตั้งแต่พระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น ซึ่งเป็นพระที่ในบนหิ้งบ้านเราอาจจะมี ใช่ป่ะ แล้วเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ง่ายด้วย เซียนพระที่จะรับเปลี่ยนพระเป็นเงินสดราคาหลักพันหลักหมื่นเนี่ยโอ้ยมีมากมายหลายคนในประเทศ แต่เมื่อไหร่ที่คุณฝันรอจะเอาเป็นหลักแสนหลักล้านอ่ะ ถูกไหมคุณคิดว่าจะมีคนดูพระเป็นกี่คนที่มาเช่าหลักแสนหลักล้านผมต้องบอกอย่างนี้นะ หลักแสนหลักล้านเนี่ยไม่ใช่ว่าเซียนพระทุกคนน่ะจะดูเป็นดูได้หมด บางคนดูเป็นดูได้ ก็ไม่ได้มีตังหลักแสนหลักล้านเตรียมไว้เช่าคุณนะ ไอ้ขันคุณจะไปเจอเซียน ที่เขาดูเป็นแล้วมีตังซื้อเอาจริงๆอะเวลาเขาซื้อคุณน่ะ เขาไม่ได้ซื้อในราคาที่เขาโฆษณาหรอก ยกเว้นคุณไปเจอเซียนดีๆจริงๆอะ หรือคุณมีเทคนิค ในการที่จะ ปกป้องพระตัวเองได้คุณก็จะได้ราคาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่เขารู้ว่าแท้คุณมั่นใจว่าพระคุณเองแท้หรือเปล่าล่ะ ก็เห็นมีหลายคนนี่เขาไปขายแล้วได้ เอาอย่างนี้ คนที่ถือพระหลักหลายหลายแสนแล้วขายได้หลายหลายแสนน่ะ บางครั้งเขาเป็นนักสะสมเก่าครับ ที่เขาซื้อแท้ ราคาแพงในอดีต เขาจึงมั่นใจว่าพระเขานั้นแท้แน่ๆ พอเวลาผ่านไป10 20 ปี 30 ปีเนี่ย มันถึงเวลาที่เขารู้ว่าเขาอะ ชราภาพแล้วต้องเปลี่ยนพระเป็นเงิน เวลาเขาเอาไปขายอะเขาก็จะรู้ว่าจะไปยื่นขายใคร เขาไม่พระแพงๆเนี่ยเขาไม่เอาไปถาม ให้คนดูไม่เป็นมานั่งสวดเขาหรอก เขาก็รู้ว่าจะถือไปให้ใครดูแล้วได้ตังค์ แล้วเขาอ่ะรู้ว่าแท้แน่เพราะเขาซื้อจากเซียนมา 10-20 ปีก่อนเขาก็ปกป้องทรัพย์สินตัวเองได้ แต่อย่างเราอะ จะไปลงทุนซื้อตอนนี้แล้วรอ20 ปี ก็ทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้พระที่มีอยู่บนบ้านน่ะ ไม่ต้องไปฝันว่าจะเป็นหลักแสนหลักล้านเอาแค่ 5,000 สัก3 องค์ก็ 15,000 มี 5,000 3 องค์มี 10,000 2 องค์มีองค์ละ 20,000 2 องค์เป็นแสนแล้ว รีบกลับมาทำความรู้จักพระที่มีอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ เทคนิคง่ายๆจะรู้ได้ยังไงว่าพระที่มีอยู่ในบ้านตัวเองอะแท้ วันนี้เขาไปดูไลฟ์สาธิตนะผมชอบนะก็เอาเงี้ยผมซื้อเหรียญองค์พระได้เหรียญ 5,000 เนี่ย
อืม ซื้อดิ
จะเอาไว้ทำไมเหรียญองค์พระ 5,000 ไปเจอหล่อพ่อหลุ่นอย่างเงี้ย
อืมรออะไร อืม
เอา 32,000 เงี้ย
อืม
คือผมอะไม่เดินสนามพระหรือไม่ค่อยได้ดูไลฟ์สดใครเพราะ ไม่มีพระแบบเก่าๆแบบเนี้ยแบบที่เขาเล่นหรือผมเล่นเนี่ยให้ได้จ่ายตังค์
อืม
วันนี้ระหว่างอาบน้ำที่จะมาเข้าไลฟ์อะอยู่ๆใครแชร์มาไม่รู้
อืม
ไลฟ์สาธิต
อืม
ผมเข้าดูเห็นวางในถาดผมถามเลยทุกอย่างเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วราคาเปิดมาผมปิดเลยเพราะเป็นราคาที่เฮ้ย
ใจ
ซื้อได้
อืม
แล้วพระแท้ดูง่าย
อืม
เพราะว่าเซียนพระที่เขามีความรู้อ่ะเขาก็จะคัดสรรพระแท้ถามว่าอ้าวแล้วทำไมเขาจึงขายถูก คือเขาเนี่ยเดินหาเองในสนามซื้อจากเซียนน่ะเขาซื้อไม่แพง แล้วบางครั้งอ่ะเขาต้องซื้อทุกวัน คุณนึกออกป่ะอย่างเซียนพระเนี่ยบางครั้งเขาต้องการกำไรน้อยๆแต่ได้เงินไปหมุนซื้อบ่อยๆเพราะยิ่งเมื่อไหร่ที่คุณเป็นเซียนในโลกโซเชียลอ่ะคุณต้องมีคนส่งพระมาขายคุณเยอะ
อืม อ่าถูกต้อง
ซื้อไม่ขายจะเอางบประมาณจากไหนไปซื้อใหม่อ่ะ
อืม
แต่เขาอาจจะแบ่งด้วยความที่ว่าผมกับเขาอ่ะสนิทกัน เขาก็เรียกว่าแบ่งทางกัน โอ้ผมก็ไปก็ประมาณสัก ไม่เกิน10 นาทีนะช็อปมาได้เป็นเกือบ10 องค์อ่ะ
แป๊บเดียวเลย
นะครับเหรียญนะหยดน้ำเล็กเพราะเงินบางคาร39ใครจะสร้างนะเก็บไหมคือผมกำลังจะบอกเลยว่าเทคนิคของการเก็บพระ สำหรับผมนะ ก่อน 2,500 อ่ะ แพง มักแพงและถ้าพระก่อนปี 2500 ยังไม่แพงก็น่าเก็บ เพราะพระเครื่องเนี่ยสิ่งหนึ่งอ่ะที่มันเป็นกลไกของมูลค่าเลยคือความเก่าครับ เห็นป่ะพระเบญจภาคีมีพระใหม่ป่ะ ผงสุพรรณซุ้มกอสมเด็จนางพญามีพระใหม่ไหม
ไม่ใหม่เก่าหมด
ปิดตาเบญจภาคีปูเอี่ยมวัดหนังวัดทองวัดห้วยนะ วัด นะ บาแล่บางไผ่ทายานมีพระใหม่ไหม
ไม่ใหม่เก่า
เหรียญเบญจภาคีพอฉุย
อืม
นะปูสุกพอกันปูเอี่ยมปูขาวพอคงมีใหม่ไหม
ไม่ใหม่เก่าหมด
แต่คุณไม่รู้ไง คุณคิดว่าเป็นพระแล้วใครเอามาขายก็จะแพงเขาตั้งราคาไปเนี่ย คนดู100 คนน่ะซื้อเขาคนเดียวก็ประสบความสำเร็จแล้ว แต่กลไกของพระเครื่องอ่ะก็คือวัตถุโบราณและการเป็นความเก่า ดังนั้นไปเจอพระบนบ้านบนหิ้งเอาลงมาดูอะไรก่อน 2,500 จะเก็บก็ได้จะขายก็ส่งมา ถ้าพระใหม่ๆบางทีบอกที่นั่นเขาขายเท่านู้นเท่านี้ผมไม่ได้ซื้อพระใหม่ก็เอาพระใหม่เนี่ย นะถ้าพระใหม่แพงๆอ่ะ ไปดูช่องไหนเขาเล่นแบบนั้นคุณก็ขายเขาง่ายๆ ยังไงนะ2 วันนี้แล้วขอความช่วยเหลือยังไงต่อ อ่ะนี่ โอเค เนี่ยสาธิตกันแล้วแล้วก็ส่งก็แบ่งปันแล้วแล้วพระเขาเนี่ยสบายใจได้เลย นี่ มามีอะไรน่าสนใจอีก
อืม เดี๋ยวพี่
นะ เอาอย่างนี้ เพราะเงินน่ะปี39อ่ะพระมีพิธีก็แขวนได้
อืม
แต่ถามว่าคุณถามว่าหน้าใครจัดสร้างหน้าเก็บไหมคุณจะไปซื้อเขาหรือมีอยู่ที่บ้านคุณ ถ้ามีอยู่ที่บ้านเราอ่ะ สร้างมาเท่าไหร่อ่ะ30 ปีแล้วนะ
อืม
คุณมีเวลารออีก30 ปีก็เป็นพระเก่าแล้วแต่ถ้าคุณจะซื้อสักเหรียญละพันน่ะปี39คุณย้อนไปดูซิว่าปี27ปี29อ่ะองค์ละไม่ถึงพันยังมี
อืม
อ่ะอันไหนจะเอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อปี39หรือจะไปซื้อปี27 29ง่ายๆถ้าคุณรู้พระเครื่องแล้วเยอะรู้จักพระเครื่องเยอะๆคุณก็จะรู้ว่า จะเอาตังค์ไปเช่าอะไรดี
อืม
แค่นั้นเอง
เขากำลังหาพระองค์ละ8 ล้านครับตอนนี้ดังมาก
พระองค์ละ8 ล้านหลวงพ่ออะไรอะครับ
เพราะอะไร
พี่ออสด้วยบอกว่าตอนนี้คนดูเป็นเยอะมากๆจากการดูเพจสันขวาน
อืม
คอมเมนต์พี่ๆเข้ามาขอบคุณครับ
ตอนนี้กำลังออกล่าพระสู่สมเด็จครับพระอะไรครับพี่องค์ละ8 ล้าน
คือต้องบอกว่าตอนพระนะถามว่าทำไมตัวผมอะจึงเก็บ95วัดระฆังเยอะ ไม่ว่าจะเป็นหลังตาแผ่นดินหรือหลังไม่มีตาแผ่นดิน คุณย้อนไปนึกถึงตอนที่พ่อกลัวยังไม่แพงดิ
อืม
คุณย้อนกลับไปดูตอนที่ พอเดิม พ่อกวยไม่แพงปู่ทิมยังไม่แพงอ่ะ ตอนนี้ปกยังแจกพร้อมหนังสือลานโพอ่ะ คุณย้อนไปดูตอนปู่หลิวยังไม่แพง คุณเห็นไหม พระดีเนี่ย นะไม่แพงแต่พอเวลาคนรู้จักเยอะๆเกิดประสบการณ์แพงได้ เซนหนึ่งที่คนทั่วไปไม่รู้แต่เซียนพระรู้อ่ะคือเซียนพระรู้ข้อมูล ก่อนคนอื่น ดังนั้นสมเด็จ8595ที่ผมเก็บมีตังเท่าไหร่ก็เก็บเพราะเนี่ยมันคือพระที่ดีไม่ได้น้อยกว่าปี15ที่ราคาเป็นแสน ง่ายๆแค่นี้เลย ดังนั้นถ้าผมมีทุนทรัพย์ผมก็ต้องเอาไปเก็บ พระสมเด็จสายวรคัง ก่อนปี2500
อืม
ก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนครับ
รายการทีวีที่ออกอากาศทำให้คนดูพระเป็นอีกมากมายสาธุ
ขอบคุณครับวันที่27วันอังคารนี้
อ่า อืม
จะเป็นสาระในสไตล์ตลก
อืม
รายการซุปเปอร์มัม
อืม
ก็จะได้ดูนะครับไม่ได้ผมคนเดียวนะ โตเตเชิญยิ้มเฟิร์สหัวกลวยก็ไปด้วย
โอ้โห
โอ้แล้วก็ทีมงานโอ๊ตบางแพโตเตเชิญยิ้มเฟิร์สหัวกลวยเจอกับนะปิดน้ำมัมนี่แจ๊สชวนชื่นแป้งฝุ่น
อืม อืม
คุณคิดดิว่า แหมยกทีมไปปะทะกันจะมันขนาดไหน
อาจารย์ออกรายการอะไรรายการต่อไปครับ
ซุปเปอร์มัมครับ
ซุปเปอร์มัมครับพี่
ซุปเปอร์มัม
พระดีพิธีใหญ่ที่เกจิปลุกเสกนะใช้หมดครับเช่น
ถูกต้อง
ศตวรรษ
ถูกต้อง25 ศตวรรษไม่แพงด้วย ยังไม่แพงมาก นะชินราชอินโดจีนน่ะ 30,000 อย่างเงี้ยโหยังถูกกว่าเหรียญหนุมานพ่อกวยปี21เลยเอา
อืม ใช่
ตอนอินโดจีนเล่นเนี่ยพระพ่อกวยพระปู่ทิมพระปู่หลิวยังแจกฟรีอยู่เลย
อืม
คือตอนเนี้ย พระที่ต้องใช้ศาสตร์การดูลึกๆอ่ะ นักเล่นยุคใหม่อ่ะ เขาไม่ได้ศึกษาหรือหาตัวจริงมาเป็นองค์ครูยาก
อืม
ก็ไม่ทันที่จะทำรายได้ เขาก็ไปใช้การ present พระที่หาง่าย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วควรจะเอาของเก่าที่หายาก อย่างนั้นนะเก็บยังไงก็ไม่ลดคุณค่าเขาก็ไม่ present ของที่หาได้ แล้วก็ present ในราคาที่เขาตั้งได้เองตามใจ
อืม
ครั้งแรกก็บอกว่าหายากใครที่เชื่อเขาก็คิดว่าหายาก แต่พอนานๆไปหาง่าย ไม่ได้หายากจริงที่ไหนก็มี คุณก็ fail คุณก็ อยากจะปล่อยคืนเขาเพื่อไปซื้อที่อื่นที่ถูกกว่า งั้นก็มี moment นี้เหมือนกัน
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR